ขอต้อนรับสู่ DeHome by DeHome วันนี้พามาโซนถนนวัดลาดปลาดุกบางบัวทองเรานี่เองนะฮะวันนี้พามาหมู่บ้านมนวดีซอย 10 ต้นโครงการแปลงมุมวิวทุ่งพาโนรามา DeHome by DeHome พา FC ทุกคนมาเปิดบ้านสวยอีกหนึ่งหลังนะหลังนี้ได้ 20 ตารางวาผ่อนต่ำเพียง 9,000 บาท ตัวหน้าบ้านนะฮะด้วยความที่ว่าเราได้แปลงมุมแปลงริมนะฮะก็สามารถจอดรถหน้าบ้านได้สบายๆ1คันแล้วก็ในบ้านได้อีก2คันรวมเป็นทั้งหมด3คันเลยนะฮะ ประตูรั้วนะเราทำเป็นประตูแบบ เข้ามุมนะไม่เปลืองพื้นที่นะฮะก็สวยๆเก๋ๆเหมือนที่อยู่ในคลิปไวรัลเลยนะฮะแล้วก็วิวได้วิวความเป็น ทุ่งพาโนรามาเลยนะครับมาดูภายในตัวบ้านกันว่า รีโนเวท makeover แค่ไหนนะฮะแค่ดูฟอร์มหน้าบ้านก็รู้แล้วว่าผลงาน Makeover ใช้ได้เลยนะฮะ ในตัวโรงจอดรถนะครับก็จะทำเป็นมุมชาบูปิ้งย่างก็ได้ หรือจะทำเป็นมุม อาบน้ำลูกรักลูกชายก็ได้หรือจะหาสมาชิกสี่ขามาเลี้ยงได้เลยตามใจชอบนะฮะแล้วก็ด้วยความที่ว่าได้แปลงมุมนะฮะวิวทุ่งนาเขียวๆนะฮะโอ้โหบรรยากาศถือว่าบ้านๆฮิวต่อใจดีสุดๆไปเลยแล้วก็ทำเลใกล้กรุงเทพด้วย ฟอร์มตัวหน้าบ้านนะครับนี่เลยมีประตูน่ารักน่ารักโอ้โห นี่บ้านหรือว่าคาเฟ่กันแน่ครับเนี่ย ประตูเป็นซุ้มโค้งนะมีความช้อยแล้วก็มีลูกเล่นเป็นกระต่ายน่ารักเชียวแหละนะฮะในตัวบ้านนะครับมาดูกัน แดน อันนี้ก็จะเป็นบริบทภายในตัวบ้านนะฮะก็ได้ความโปร่งโล่งแล้วก็อารมณ์แบบ ในบ้านหรือว่าคาเฟ่อเมซอนครับเนี่ย มีมุมจีบชาน้อยๆน่ารักน่ารักนะก็ดื่มด่ำละเมียดละไมกับชาหรือว่า มื้ออาหารแบบเบาๆนะฮะทานตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ชมวิวทุ่งไปด้วยโอ้โห กู๊ดฟีลสุดๆขยับมานิดนึงนะฮะก็จะเป็นโซน living นะฮะโซนสามารถนั่งดูหนังตรงนี้ได้เลยนะครับหรือว่ามีญาติๆมานะมุมแต่ละมุมของบ้านหลังนี้นะฮะโอ้โหน่าถ่ายรูปมากๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นมุมสามารถ เดินตรงนี้ได้นะฮะมีลูกๆก็สามารถวิ่งเล่นมุมนี้ได้เลยนะครับแล้วก็มีหน้าต่างกลมๆน่ารักมูจิมูจินะฮะก็สามารถเทควิวทุ่งนาด้านนอกได้เลยนะฮะโอ้โห วิวดีๆนะครับ ขยับต่อเนื่องมายังตัวครัวนะครับครัวได้ครัว ตัว L นะครับติดบานซิงค์ให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เคาน์เตอร์ใต้ เคาน์เตอร์ครัวก็ติดให้2ชุดเลยนะครับมีซ่อนไฟ ambient ให้ด้วยนะฮะแล้วก็ ตัวผนังนะฮะเราก็ปูกระเบื้องชิดฝ้าเลยนะครับก็เวลาทำความสะอาดก็ค่อนข้างง่ายเลยแหละนะฮะแล้วก็ด้านซ้ายของพี่ตากล้องนะครับก็จะเป็นมุมสามารถวางพวกเครื่องซักผ้าได้ระบบน้ำดีน้ำเสียแล้วก็วางให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับตรงนี้ก็เป็นมุมวางตู้เย็นนะครับเดินปลั๊กสวิตช์มาให้เรียบร้อย งั้นก่อนพาขึ้นชั้น2นะครับแวะดูห้องน้ำชั้นล่างนิดนึง อันนี้ก็จะเป็นส่วนโซนของห้องน้ำชั้นล่างนะครับก็ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นป้ายแดงทั้งหมดเลยนะฮะได้ความน่าอยู่เลยแหละนะฮะในราคาที่ถือว่าจับต้องได้สุดๆเลยนะครับ มายังส่วนของตัวชั้น2นะครับชั้น2ประกอบไปด้วย2ห้องนอนใหญ่ๆแล้วก็1ห้องน้ำนะครับก็มาชมห้องนอนด้านหลังของตัวบ้านก่อนนะครับ ห้องนอนห้องที่1นะครับก็เป็นไซส์ขนาดมาตรฐานเลยนะครับแล้วก็ได้ชมวิวทุ่งด้วยนะฮะก็สามารถทำเป็นห้อง ทำงานก็ได้นะครับหรือว่าเป็นห้องรับแขกห้องลูกๆได้ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางของชั้น2นะครับก็จะเป็นในส่วนของโซนห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็ได้ไซส์ค่อนข้าง ใหญ่เลยนะครับแล้วก็ พี่ๆสามารถแบ่งเป็นโซนแห้งโซนเปียกได้เลยนะครับ สุขภัณฑ์ทุกชิ้นป้ายแดงทั้งหมดเลย มาครับมายังส่วนของ ห้อง master ได้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับแล้วก็วิวสามารถออกไป take view ทุ่งนาที่ระเบียงได้เลยนะฮะ แม่บรรยากาศนะหลังนี้ ต้นโครงการ แปลงมุม วิวทุ่งพาโนรามา ราคาดีดี เอาละครับตอนนี้เจโฮมก็พาทุกคนชมแทบทุกมุมของบ้านแนวคาเฟ่น่ารักน่ารักแนวแรบบิทกระต่ายน้อยหลังนี้เรียบร้อยแล้วนะครับหลังนี้ได้20ตารางวาแปลงมุม ต้นโครงการซอยถนนวัดลาดปลาดุกนะครับเจโฮมขอรายได้ 22,000 บาทขึ้นไปนะฮะก็สามารถจับจองเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ได้กันแล้วนะครับค่างวดอยู่ที่ 9,000 กลางๆนะครับใครกำลังหาบ้านไซส์นี้อยู่นะครับทักเจโฮมมานะครับ 084 224 9444 Line ID de.home สวัสดีครับ
ก่อนจากไปถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ